สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ดนั่นเองก็มาถึงแล้วกับสงครามครั้งใหญ่เนาะพวกมารสวรรค์ก็ยกพลมาแล้วแบบกว่าจะถึงก็พักหนึ่งแต่ว่าของอ่าฝั่งพวกหลันเกอร์ภาวะตอนนี้ก็ไม่เบาเหมือนกันเพราะกองทัพเขาก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่เนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผลการ reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ดนะครับ
ตอนที่ สี่สิบเอ็ด อาณาเขต ไม่นึกว่ามนุษย์ตัวเล็กๆอย่างพวกเจ้า จะเข้าใจถึงความลึกล้ำของอาณาเขตได้
ยินดีต้อนรับเหล่ามารสวรรค์สู่อาณาจักรฟ้าคราม
ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
หากต้อนรับไม่ดีต้องขออภัยด้วย
ฝ่าวะข้าอยากถามนานแล้วอาณาเขตคืออะไรกันแน่
อาณาเขตคือเขตแดนบรรยากาศ โลกนี้ของเราเนี่ย มีสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่อยู่ระหว่างฟ้าดิน สนามแม่เหล็กจะแตกต่างกันตามแต่ละที่ ในอาณาจักรของพวกเจ้าก็คือพลังธาตุในอาณาจักรของข้าคือพลังคัมภีร์เวท และอาณาจักรปีศาจก็คือพลังสายเลือด หากนำพลังแม่เหล็กพวกนี้มาใช้เอง ก็จะสร้างอาณาเขตที่ทรงพลังได้
ตักซาดเลย
เช่นนั้นก็แสดงว่าทุกที่ก็มีอาณาเขต
ไม่ใช่ อาณาเขตธาตุที่เหล่าผู้อาวุโสใช้นั้นคงเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเจ้าหลงเหลือเอาไว้
ก็แสดงว่าอาณาจักรของพวกเจ้าก็มีเหรอ
มนุษย์มิใช่ลูกแกะที่รอถูกเชือด เพราะมีพลังป้องกันของตัวเอง
<laughs> ดีมากประเมินผู้เจ้าต่ำไปจริงๆแต่ว่า ที่มาทำเช่นนี้จะขู่ข้าได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ขั้นเทวาจันทราทั้งสองท่านอาจฝังพวกเราตลอดกาลได้ แต่มนุษย์เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด <laughs> พวกมนุษย์ไม่ประสา วันนี้จะแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่าอะไรคือไม่ประมาณตน
เออตามตามไป เอา โอ้โห ตะลุ มาแล้ว
อดทนไว้
โอ้โห ใหญ่นะ
แบบทะลวง
ฟาวะ เจ้าจะทำอะไร เจ้าบ้าไปแล้วเหรอเจ้ารีบ
เทียนหัวซ่อน เรามาเดิมพันกันหน่อยไหม
เดิมพันเหรอ <laughs> เจ้าหนู ข้าอยู่มาเกินสี่ร้อยปีแล้ว เจ้ามีคุณสมบัติอะไรมาเดิมพันกับข้ากันล่ะ
คุณสมบัติที่ข้าจะออกจากที่นี่ได้
จากพลังเคลื่อนย้ายของไข่มุกอัศจรรย์นั่นเหรอฮะ เจ้าก็ลองดูสิ
มีคู่ไร้เทียมทานชะตาเชื่อมประสานแย่
ไม่ได้
กำหนดตำแหน่งไม่ได้
ตำแหน่งข้าก็ถูกกักไว้เอาไงดี
ข้าจะฆ่าพวกเจ้า แล้วค่อยเอาไข่มุกอัศจรรย์ไป
ข้าคือปัญญา
พี่ฟาวะ
เย่หมิง ที่เหลือยกให้เจ้าก็แล้วกัน
ถึงกับใช้พลังจากภายนอกมาทำลายมิติกักขัง พลังสายนี้มาจากอาณาจักรมนตรา
จากภายนอก
เป็นอย่างไร
มนุษย์สองคนนี้น่าสนใจมาก <laughs> น่าสนุกดีนี่ มารสวรรค์โคจร
โอ้
โอ้ย อะไรอ่ะ
เงาะค่ะ ออกเป็นดอกไม้ว่ะ
เห็บหมัดเนื้อ
แบ่งแยกอาณาเขต เร็วยืนหยัดเอาไว้
ทำไมจะตั้งรับจริงๆ โอ้ยสลายเลย
ไม่ไหวโอ้โห
ไปเลยอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหไปเลยอ่ะ
ไหลร้าน
เป็นอาณาเขตมารสวรรค์ที่ทรงพลังยิ่งนักหรือว่าจะมาจับพลังดั้งเดิมของแดนมาร
แรงจริงท่านี้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยอ๋อเออแฝดแฝด
อ๋อสองคนนั้นมาช่วย
โอ้ย
มา
พี่เป่ยเย่ไปไหนเนี่ยพวก
อืม
<laughs> พวกจันจีอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ย
หงเป่าแล้วหงเป่าจิ๋วฉันจะมาไหมเนี่ย
โอ้โหกรีดเป็นเส้นเลยเว้ย
เอ้ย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 
ข้าสัมผัสพลังของอาณาเขตธาตุไม่ได้แล้ว
ข้าก็สัมผัสพลังของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้แล้ว
พวกเรา ไปไหนไม่ได้แล้ว
พวกเจ้าคิดว่า ควบคุมพลังอาณาเขตได้ก็จะต่อกรกับเราได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีพลังขั้นเทวาจันทรา แค่แยกอาณาเขตเช่นนี้พวกเจ้าก็ทำไม่ได้
อดทนไว้
องค์ชายเพคะ ฝ่าวา
โอ้
โอ้
โอ
ขออภัยด้วย
โอ้โห
้ยไปแล้วพี่
พี่
เฮ้ย
โอ้โห
ข้าต้องขอลาไปก่อน
โอ
โอ้
ย
แล้ว
้ย
ไม่
เอากูก็ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้
หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
ข้าจะกำจัดพวกเจ้าเป็นเรื่องง่ายแค่บทมือ
โอ้โห ฝั่งนี้คือไม่มีบัฟหน่อยเหรอ
ใช่ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
เออ
โอ้ย
โอ้ย เหมือนกด delete ตอนเนี้ยบึบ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 
เออสุ่มเลยอะ
ในเมื่อพลังต่างกันมากถึงขนาดนี้ใหญ่จึงไม่กล้าเดิมพันกับเราเล่า
นั่นสิหรือเผ่ามารที่พลังแข็งแกร่งล้วนแต่ขี้ขลาดกันอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห
อ่าเผ่ามารจะเป็นยังไงไม่ต้องให้พวกเจ้ามาตัดสินหรอกนะ แต่ว่าข้าอยากลองฟังสักหน่อย เจ้าจะเดิมพันอะไรกับเรา
พวกเจ้าที่ต่ำกว่าขั้นเทวาจันทราจะไม่มีตนใดเอาชนะเราแบบหนึ่งต่อสองได้
ได้ น่าสนุกดีนี่ หากพวกเจ้าแพ้ล่ะ
งั้นเราก็จะไปกับพวกเจ้าให้จัดการตามใจชอบ
ฮะได้ ถ้าจะเล่นด้วยหน่อยก็ได้
ก็คือให้มันลงที่เขาสองคน
เออเขาสองคน ใครวะเนี่ย
เหตุสุดปะ
เฮดเออเฮดใหญ่สุดมั้ง
แสดงให้ข้าดูหน่อย ว่าพลังของพวกมนุษย์จะทำได้ถึงขนาดไหนกันเย่หมิง เจ้าไป
เอา
เจ้าค่ะ
อ่อนสุดสินะเย่หมิงเนี่ย
คนแรก
น่าจะอ่อนน่าจะต่ำกว่าระดับ
เออ
อันนั้นที่มันบอกเขาบอกบอกบอกใช่ไหม อันนี้แค้นส่วนตัวนะคะ
ใช่เอาเลย อะไรสร้างสนาม
น่าจะเอลิน่าเอลิน่า อะไรอะตึกเหรอ
มีแบบป้องกัน สู้ในนั้น
อะไร
อะไร
อะไรกันเกิดขึ้น
อะไรกันเนี่ย
อ๋อเป็นวิธีที่ดีพลังของมารสวรรค์นี่เหนือความคาดหมายของเรามาก
เช่นนั้น พวกลูกชายของข้ามีโอกาสชนะไหม
ที่พวกเราทำได้ในตอนนี้ ก็คือเชื่อมั่นในตัวลูกเรา ข้าไม่เข้าใจ จัดการพวกมันให้สิ้นซากก็ได้ไม่ใช่หรือไงกันฮะ
ข้าขอถามหน่อย เรื่องที่บรรพบุรุษมารสั่งให้เราทำคืออะไร
ปกครองดาวมนตราครามเตรียมความพร้อมเพื่อสงครามในอนาคตของเรา
ใช่ สิ่งที่เราต้องทำคือปกครองไม่ใช่ทำลาย จะทำให้เป็นจริงได้เพื่อแค่เผ่ามารอย่างเดียวไม่พอหรอกนะ เราต้องการธาตุและเมืองขึ้นด้วยเพื่อมาช่วยเรา และมนุษย์คือตัวเลือก ที่ดีที่สุดแล้วล่ะ ดังนั้นท่านเลยอยากทำความเข้าใจ วิธีการต่อสู้ของพวกมนุษย์จากพวกนี้ถูกต้อง อีกอย่างข้าอยากดูว่า สิ่งที่เรียกว่าไข่มุกอัศจรรย์ มีอะไรน่าอัศจรรย์กันแน่
ฝ่าหวาหน้าตายครั้งนี้ไม่ใช่การแข่งแล้ว ถึงเราเอาชนะมารสวรรค์ขั้นเทวาดาราได้ก็อาจขจัดหายนะนี้ไม่ได้ เจ้าคิดว่าอย่างไร
เป็นเช่นนั้นจริงแต่ในเมื่อเทียนหมัวซ่านให้โอกาส เราก็ยังมีโอกาสสังหารมารสวรรค์ระดับเทวาอย่าลืมว่าเรามีที่พึ่งที่ดีที่สุดอยู่
เจ้าหมายถึง
ไข่มุกอัศจรรย์
พลังเพิ่มการฟื้นฟูของไข่มุกอัศจรรย์
ใช่เราสามารถจับทางการต่อสู้ของเผ่ามารจากศึกในครั้งนี้ได้ค่อยทำความเข้าใจทีละนิดโอกาสชนะก็จะเพิ่มขึ้นแต่ว่า เราอาจจะตายก็ได้
เข้าใจแล้ว อย่างไรก็มีเจ้าอยู่ด้วย
ไปไหนอีก
หวังว่าพวกเขาจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ
<laughs> ตกใจด้วยจะไปไหน
ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่พวกเจ้ามีคุณสมบัติมายืนต่อหน้าข้า ในฐานะคู่ต่อสู้
เรื่องที่เจ้าคิดไม่ถึงยังมีอีกเยอะแพ้แล้วก็อย่าร้องไห้ล่ะ
ร้องไห้
ปัญญาอ่อน ร้องไห้ก็ไม่เข้าใจเหรอ
ไม่เป็นธรรมชาติเลย
เจ้าก็ทำสิ
ข้าไม่เหน็บแนมสตรี
เออ
ฮึ นี่เจ้าเหน็บแนมข้าแค่คนเดียวใช่ไหม
เจ้าสองคน กล้าที่จะเมินเฉยต่อ
เออ
เออ
ข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ
โอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้้ย
อานานา อิทุต
โอ้ เออตั้งสติเร็ว
แข็งแกร่งมาก
เหตุใดรีบหนีขนาดนั้นล่ะ คราวนี้ ถึงตาข้าบ้างแล้ว
อย่าสบตานาง
เอา
อ่าโอเคใช้สายตา สะกดจิต
ลุ่มหลงเนี่ยเหรอ
อ่า
เอาฝาวาเอาไปหมดเลยเออ
เจียงหมอเยี่ยหมิงเป็นสายเลือดมารแสงเชี่ยวชาญการควบคุมจิตใจที่สุดพลังแข็งแกร่งกว่าผู้แข็งแกร่งขั้นเทวาดาราทั่วไปมากอย่าว่าแต่ระดับเก้าสองคนเลยต่อให้เป็นขั้นเทวาดาราหากไม่ระวังแล้วก็อาจจะถูกนางควบคุมเอาได้
อืม นางฉลาดมากแต่ว่า เจ้ามนุษย์สองคนนี้ไม่ได้กระจอกหรอกนะ
ปัญญาคืออะไร
เอา โดรน
ปัญญา คืออะไร
ว้าว นี่ โดนเขาให้
ตกใจตกใจตกใจ
วีดเหรอ
เออตกใจตกใจ
ปัญญาไงที่เขา
เพลิงศักดิ์สิทธิ์
สืบทอดมา
เป็นไปได้อย่างไร
อืม
ปัญญา คืออะไร
โอ้โห คำตอบป่ะ
ความรู้ค่ะ
ความรู้ค่ะ
ปัญญาคือความรู้ค่ะ
เย่หมิง
ไม่นึกว่าเจ้ามนุษย์สองคนนั้นจะได้เปรียบ เป็นไปได้ยังไงกัน
น่าสนใจน่าสนใจจริงๆนี่คือพลังของไข่มุกอัศจรรย์อย่างนั้นเหรอข้าเฝ้ารอไข่มุกอัศจรรย์มากขึ้นกว่าเดิมแล้วสิ
ไม่ ไม่มีทาง
แพ้บ้างก็ไม่เป็นไรหรอก
เขาไม่ได้เขาไม่ยอมไม่ยอม
มันชนะมาตลอดนะ
เกิดมาไม่เคยแพ้หรอก
เอาละเข่างอกละ
เข่างอกละ
จะเป็นควายแล้วปัญญาคืออะไรไม่รู้แล้วทีนี้
เอาละ เหมือนอันตีละ
อะไร
เข่ายูนิคอร์นเหรอคะ
ยูนิคอร์นมืดเหรอ
เจ้าก็ นี่ นี่คือกฎแห่งเวทอะไรกัน
กฎแห่งเวทของนางคือกลืนกิน กลืนกินกลืนกินจิตวิญญาณ
อืม
เออปัญญาคืออะไรไม่รู้ค่ะ
เป็นตัวเมื่อกี้เป็นตัวหนังสือไงแบบปุ้งปุ้งใส่ความรู้ให้ปั้งปั้ง
แต่ไม่รับค่ะเพราะเขางอกแล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นควายเหรอเปล่าไม่ใช่เป็นแบบอารมณ์ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นมืด
สัตว์มืดอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็แบบว่าใช้พลังแบบกลืนกิน
กิน
จิตวิญญาณเนาะเออก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อไปเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นการเดิมพันของฟาวากาลันเกอร์อะไรอย่างงี้ก็ตอนแรกก็พยายามจะแบบว่ายื่นเดิมพันให้อยู่แต่ไอ้ฝั่งนั้นมันไม่เอามันก็คือจะแบบหูกดขี่เนาะ
ก็คือจะทำลายอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเป้าหมายของฝั่งนู้นก็คือการที่จะต้องปกครอง
ต้อง
มนุษย์ให้ได้ก็คือเอาไงต้องควบคุมให้ได้เพื่อที่จะเอาเขาเนี่ยมาเป็นกองทัพ
มาเป็นทาสด้วย
มาเป็นทาสอะไรเงี้ย
ใช่ก็เลยแบบเป็นพยายามแบบไม่ไม่อยากจะฆ่าอะไรพยายามจะแบบว่าข่มเหงเนาะ
ก็งั้นก็ขอฟังข้อเสนอหน่อยละกัน อะไรอย่างงี้
เนาะเออฟาวาหลังก็เลยยื่นข้อเสนอมาก็เลยให้ฝั่งของเยเย่หมิงนี่แหละมาสู้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบบว่าจะยังไงอ่ะก็ต้องมาดูกันต่ออีกทีหนึ่งเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ